สวัสดีค่ะ พี่หมอพิกุลจาก wsn clinic นะคะ มีพี่ๆน้องๆถามกันเข้ามาว่า การทำปากกระจับเนี่ยจะช่วยทำให้เราปากหวาน หน้าดูยิ้มขึ้นจริงไหม นะคะ ก็ปกตินะคะ คือการทำปากกระจับเนี่ย เราจะเกิด เราจะมีการตัดแต่งขอบตรงนี้เนาะ ข้างในเนื้อปากเราตรงนี้ให้เป็นทรงมากขึ้น สำหรับน้องคนที่ ปัญหาหลักๆเลยของของคนที่ทำปากกระจับนะคะ ก็คือปากเขาอะหนา หนาบางคนก็คืออาจจะมีโครงสร้างที่ยิ้มอยู่แล้ว หรือแต่บางคนหนาไม่พอคว่ำด้วย เพราะฉะนั้นถามว่าทำปากช่วยได้ไหม พี่หมอคิดว่าช่วยได้นะคะ เพราะว่าเดิมปากเป็นเส้นตรง แต่พอเราทำให้มันมีความเป็น curve นะคะ แล้วก็มีการยกมุมนิดนึงจาก curve ที่เราวาด แล้วก็เย็บตาม curve ที่วาด ยังไงก็ต้องดูหวานขึ้นกว่าที่ที่ที่เดิมมีปัญหาอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่มีปัญหานะคะ เช่นปากหนาปากคว่ำแล้วทำปากแล้ว ลองมาแชร์ประสบการณ์กันดูหน่อยนะคะว่าหวานไหมในส่วนตัวพี่หมอคิดว่าช่วยได้นะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ